คอกลม
สเวตเตอร์คอกลมเกาหลีจ้า เป็นอีกหนึ่งรายการแล้วกันนะคะ ที่เปิดค่อนข้างบ่อย เปิดค่อนข้างบ่อย ตัดได้เลย
ตัดกันสดๆเด้อ
สเวตเตอร์คอกลมเกาหลีค่ะพี่
นี่
สเวตเตอร์คอกลมเกาหลี
ป้าย เอส จี
อ่าแล้วก็มาใส่ฝั่งนี้ด้วยนะ
อ่าเป็นเส้น
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไอ้นู้นมันนี่ใส่นี่เนี่ย
สเวตเตอร์คอกลมเกาหลีรหัส เอส จี สามหกสอง ค่ะลูกค้า น้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะคะ ตัวนี้ น้ำหนัก แปดสิบ กิโลจำนวนจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว อ่า บวกลบนะคะ แปดสิบ ไม่เกิน แปดร้อยแปดสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพราะว่าที่เปิดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย
วันนี้พรุ่งนี้มันหยุด
จำนวนจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า จนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่า รีวิวกระสอบนี้ก็เช่นเดิมค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าส่งค่ะ ส่งให้ฟรีค่ะ
โอ้โหตัวแรกก็เจเก
ฮะ
ดีเก
โอ้โห ตัวแรกดิกกี้แล้วว่ะ
โอ้สวยมากเลย
ไม่อยู่ในตู้
โอ้สวยมากเลยตัวนี้
ตัวแรกดิกกี้แล้วว่ะ
สวยมาก
นี่ ตัวนี้รหัส เอส จี สามหกสอง พี่ เอส จี สามหกสอง ค่ะ ใครจะรับรีวิวสอบนี้พิมพ์รับมาได้เลย ใครรับรีวิวสอบนี้พิมพ์รับมาได้เลย ค่าส่งไม่ต้องจ่ายพี่
นี่ค่าส่งไม่ต้องจ่าย
ค่าส่งไม่ต้องจ่ายพี่ ส่งให้ฟรีจ้ะ ส่งฟรีขนส่งนะ ไม่รวม Lalamove นะ Lalamove ไม่รวมส่งนะคะ ส่งฟรีขนส่งนะคะพี่ มาเลยมาดูกัน
มาวิล
มาลุ้นมาลุ้นพี่ออยมาลุ้น อ่า ถ้าลูกค้าต้องการให้ระบบดูด ลูกค้าต้องพิมพ์มาในสีฟ้า พี่ดำอันนี้ไว้ไหน ตรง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 กางเกงคอตตอนก่อนเปล่า
นี่ไว้ตรงนี้ก่อนนะ
สวยงาม
ถ้าลูกค้าต้องการให้ระบบดูด ลูกค้าต้องพิมพ์ในสีฟ้านะคะ ลูกค้าต่อต่อต้องพิมพ์ในสีฟ้านะคะ
จิบจิบ
สวย เออผ้าสะอาดนะ ผ้าสะอาดนะจ๊ะ สวยนะจ๊ะ มาตอกย้ำนะเนี่ย คือมาเปิดเพื่อตอกย้ำให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ เปิดหลายรอบแล้วอันเนี้ยอยากให้ลูกค้าได้เห็นจริงๆ
ไนกี้
นี่ อย่าตัดสินแค่หนึ่งถึงสองกระสอบ ให้ดูงานในแต่ละล็อตที่ตู้เข้าค่ะพี่ ให้ดูงานในแต่ละล็อตที่ตู้เข้าพี่อย่าตัดสินแค่หนึ่งถึงสองกระสอบนะ
อาดิดาส
Adidas ค่ะ แบรนด์มีออกหัวมีออกงานโดดเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะโดดอะไรบ้างในกระสอบนะคะเออเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาเขาโดดอะไรบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ทรงก็ถือว่ามีทั้งตัวใหญ่ตัวกลางนะแล้วก็ สีสันก็มีนะสีสันก็มีนะคะลูกค้านี่น่ารักนะ น่ารักสีสันมี
เพนกวิน
ตัวนี้อะไรอ่ะ นี่งานเกาหลีนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้งานเกาหลีนะคะสเวตเตอร์คอกลมเกาหลีค่ะ
อาดิดาส
อุ้ยได้แบรนด์เยอะแก
ทรงตัวใหญ่ สวยๆลูกค้าใหม่มากตัวนี้
รหัส CF ลูกค้าพิมพ์ SG สามหกสอง เว้นวรรคจำนวนได้เลยนะคะ รหัส CF ลูกค้าพิมพ์ SG สามหกสอง เว้นวรรคจำนวนได้เลยนะคะ ลูกค้าต่อต่อต้องพิมพ์มาในสีฟ้านะคะลูกค้าขาต่อต่อต้องพิมพ์มาในสีฟ้านะ
โอ้ยดิกกี้อีกหนึ่งตัว
โอ้ยนิกกี้ได้หลายตัวนี่ตัวใหญ่มากนะพี่ตัวใหญ่มากนะ อกเท่าไหร่ได้เนี่ยห้าสิบได้ไหม
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่านะใหญ่นะ
ใหม่นะ
ดิกกี้
เอ้ยดิกกี้มาอีกแล้วอ่ะ เนี่ยโดด
ใหม่มาก
แบนเยอะอยู่แบนเยอะอยู่แบนเยอะอยู่ อืม กระสอบนี้ส่งฟรีนะคะลูกค้าค่าส่งไม่ต้องจ่าย กระสอบนี้ส่งฟรีค่าส่งไม่ต้องจ่าย นี่สีสันออก สีสันมีออก แล้วก็มันไม่ติดตัวเล็กจนเกินไปพวกงานงานปักอะไรต่างๆนะคะหรือว่างานฟอนต์อะไรต่างๆก็คือมีออก
นี่ตัวใหญ่ๆเลย
ในกระสอบนะคะ
ฟิลล่า ปักสวยมากตัวนี้
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อ่า ลองดูค่ะพี่ค่ะสำหรับใครที่ชอบ
สวยตัวนี้
สำหรับใครที่ชอบนะคะ ลองดู
ครับ
จริงๆแล้ว เอส จี อ่ะถ้าใครที่เปิดแล้วแบบได้งานโดดอ่ะก็ได้งานโดดจริงนะ ในกระสอบอ่ะ เออถ้าเปิดแล้วแบบออกงานโดดอย่างเงี้ยก็
คนบอกว่าแค่ห้าหกตัวคุ้มค่ากระสอบ
เออก็คือแบบได้โดดจริงๆนะนี่ อ่า กระสอบใหม่ลูกค้าแจ้งแอดมินในช่องแชทส่วนตัวมานะคะสีเขียวสีฟ้าแจ้งมาได้เลย
อืมกลมตัวใหญ่ๆเลย
เออจะขายยกกระสอบนะคะ จะไม่ได้วัดวัดอกนะคะ
นู
เนื่องจากเราไม่ได้ขายปลีก
่ ไนกี้
นี่มาอีกแล้ว แบรนด์มาเรื่อยๆ มองไม่เห็นไปดำอืม
ซาร่าครับ
ซาร่าทรงคอปแฟชั่นสุดๆ
ดูไหมเลย
เออ
บลูเบอร์รี่
ใช่เหรอ
ใช่เปล่า
น่ะ
เออใช่ <laughs> ไม่ได้
สวยมากตัวเนี้ย
เห็นไหมบอกแล้วว่าเอจีอ่ะ
ดูดูแต่ลาย
นี่โลโก้มา
มันชอบออกงานโดดพี่บูเบอรี่อ่ะเวอร์มา
ไม่ได้ดูป้ายเห็นลายมันชอบ
ก
ปักด้วย
เวอร์มาก บอกแล้วว่าเอจีอ่ะมันชอบออกงานโดด ชอบออกงานโดดจริงๆกระสอบก่อนเราเจออะไรกุชชี่มะ เออ
อันนี้ปักนะเนี่ย
งานปากสวยมาก
งานป่าเห็นลายปากไงมันไม่ดูป้าย
ตัวนี้คนขายเป็นทำราคาได้เยอะเลยค่ะบลูเบอรี่จ้ะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ทำกายหน่อย นี่บลูเบอร์รี่ค่ะลูกค้า
มีเชอรี่มานะ บลูเบอร์รี่ต้องพูดเชอรี่ไหม
พี่ดูเต็มๆนะ ตรงนี้ปากนะ ตรงนี้ปากนะเนี่ย ดูดิ โอ้ยแบบเต็มมากอะแล้วตัวใหญ่ด้วย
ปักสวยมาก
โอ้สวยสะอาดมาก โอ้โหพี่มาเต็มมาเต็มจัดเต็ม จัดเต็มจ้ะอยู่ครบ กระสอบนี้ใครอยากรับแจ้งมาได้เลย แจ้งมาได้เลย นี่แขนอะไรทุกอย่างก็คือแบบเต็มนะคะ ใครอยากได้กระสอบนี้แจ้งเลยแต่พี่พี่ทำวางนี้หน่อย อืม
บลูเบอร์รี่
โอ้ยสวยอ่ะเออ สวย สวยมากเลยอ่ะ
มิกกี้เมาส์
ท็อปเทน
ผ้าใหม่นะลูกค้า โอ้เนี่ยลายตัวนี้ นี่ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ยรีไวก็มา
โอ้โห
นี่
รีไว
เลิศเลิศเลิศมากลูกค้าเลิศมากสอบนี้ส่งฟรีใครจะรับรีบแจ้งมาได้เลย
มีปักด้วยปักด้วย งานปัก
โอ้โหงานฟอนต์อย่างสวย งานฟอนต์อย่างสวย พี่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 เอ่ออันนี้ตั้งแต่บลูเบอร์รี่แล้วอะ ตั้งแต่บลูเบอร์รี่แล้ว เอส จี มันชอบออกงานโดดแบบนี้แหละ ขนาดแบบเราเรา เราเปิดกี่รอบกี่รอบเห็นไหม ออกโดดมากเลย ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนก่อนที่เราจะเปิดแล้วเจอเจอกุชชี่อ่ะเราเจออะไรปาด้าไหม โอ้แล้วเจอโดดมากเลยพี่เนี่ยพี่ดูพี่ดูปักนะปักนะแล้วทรงตัวใหญ่นะ เนี่ย อ่ะเราเปิดเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นนะคะงานในกระสอบในแต่ละล็อตในแต่ละรอบนะให้ลูกค้าได้เห็นให้ลูกค้าได้สบายใจนะคะ <coughs> งานในแต่ละกระสอบ รีวิวกระสอบนี้ส่งฟรีค่ะใครอยากจะรับพี่พิมพ์รับมาได้เสร็จแล้วใช่ไหมพี่อ๋อง ไปพักก่อน
นิวบาลาน
ไนกี้
โอ้ยแบรนด์เยอะมากแบรนด์แบบเยอะมาก
นิวบาลานซ์
อันนี้เราต้องลุ้นอีกแล้วล่ะ
อืม
ที่เป็นปั๊มนูน
เออเกสปั๊มนูนโอ้ยดูปากดิแกสวยฟอนต์ก็สวย
เกรด
ฟอนต์ก็สวยอ่ะ เออ งานดีมากเลยอ่ะ
นะครับปรับ
พี่ดำพี่ดำอันนี้พี่ดำแยกแล้วพับให้หน่อยได้ไหม เนี่ยเออ อุ้ยสวยมากสวยมากลูกค้าสวยมาก
ท็อปเป็น
สวยมากๆเลยรหัส เอส จี สามหกสองจ้ะเนี่ยดูพี่เอาตรงๆก่อนตรงๆก่อนมันเอียงอยู่ โอ้สวยมาก นั่นแหละ อุ้ย อ่ะเดี๋ยวพี่ดำพี่ดำค่อยแยกนะ เนี่ยเนี่ยเอาเอาเอาแบบนี้เอาแบบนี้ เอาแบบนี้นะ
ไปสวยๆเลย
เนี่ยแบบนี้นะเออ ตัวใหญ่ๆอยู่นะคะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่
อาดิดาส นี่มาอีกดวงเลยมาดีเลย
ว้า
อันนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยดีอะไรก็ไม่
ว ใครรับกระสอบนี้
ไม่ว่าดูได้
ใครรับกระสอบนี้
คือยังไม่รู้เรื่องเลย
ลูกค้า พี่ฟิล์มถือไว้ก่อน
อะไรนะ
มาดิ
ลูกค้าคะใครรับกระสอบ
มาดิ
มาดิ
นี้ ลูกค้ารีบเลยใครรับกระสอบนี้รีบเลยมาแล้วบอกแล้วว่ารหัสนี้มีแต่งานโดด
มาดิมา
มาดินี่ มาดิปะทะบลูเบอร์รี่ ปะทะบลูเบอร์รี่
จะหาเชอรี่มาให้ดู
ปะทะบลูเบอร์รี่ลูกค้าเป็นไง
มาดิ
เนี่ย
ตรงไหนไม่มีแล้วแหละ
มาดิ บอกแล้วว่าอันเนี้ยเขามีแต่งานโดดจริงๆ
หมุนเดียวไปหน่อย แป้งดิ
โอ
แพงก้ว่าเชอรี่
มาดิ
สีข้างบน
เอา ใครจะรับกระสอบนี้รีบแจ้งมาได้เลยพี่ส่งฟรีนะสอบนี้ส่งฟรีนะ ค่ารถไม่ต้องจ่ายนะคะส่งฟรีนะคะพี่ ค่ารถไม่ต้องจ่ายค่าส่งไม่ต้องจ่ายมันค่าส่งไม่ต้องจ่ายพี่ค่าส่งไม่ต้องจ่าย ส่วนถ้าใครอยากจะส่ง Lalamove อันนี้จะไม่รวมค่าส่งนะคะไม่รวมค่าส่งเราจะส่งให้ฟรีเฉพาะขนส่งนะลูกค้า โอ้ใครอยากได้สอบนี้ใครอยากได้สอบนี้ ใครอยากได้กระสอบนี้ลูกค้า ใครอยากได้กระสอบนี้ โดดมาแล้วใครอยากได้กระสอบนี้จะแจ้งมาได้เลย เออห้าพันเก้าพี่ห้าใบเทา
หนึ่งใบม่วง
หนึ่งใบม่วงสี่ใบแดง กระสอบรีวิวส่งฟรี สอบรีวิวส่งฟรี ใครอยากรับสอบนี้ก็รับมาได้เลยพี่ เอาพี่ฟิล์มถือพี่หน่อย นี่ตัวนี้อยู่ในกระสอบนะคะลูกค้าเปิดสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นนะคะทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ ขายยกกระสอบค่ะพี่ค่ะ
มาดิ
นี่มาดิประทับบลูเบอร์รี่พี่บลูเบอร์รี่ก็จัดเต็มมากนะบลูเบอร์รี่คืออย่างสวยเลยนะปักปักแบบหืม แปดสิบโลพี่อันนี้แปดสิบโลอ่ะถือให้พี่หน่อยแปดสิบโลพี่ แปดสิบกิโลค่ะ แปดสิบกิโล กระสอบนี้ส่งฟรีค่ะลูกค้าค่าส่งไม่ต้องจ่ายใครอยากรับรีบพิมพ์รับมาได้เลยส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่ กระสอบหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวค่ะลูกค้า หนึ่งร้อยแปดสิบไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวรีวิวเปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ รีวิวเปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะ
หอไอเฟล
เอส จี เราเปิดหลายรอบมากนะคะเปิดหลายรอบมาก
นี่ไง
อะไรพี่ออย
เชอรี่
ว้า วมาอีกแล้ว
ตามตัวเลยกระสอบนี่
โอ้เห็นไหมบอกแล้วว่าเอส
ป้ายอยู่ครบไหมป้ายครบไหม
ไม่รู้อ่ะ
จีอ่ะ ออกงานโดดจริงๆอยู่ครบเป็นไง
นี่ อยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบ
มาดิมาเชอรี่มีกระสอบนี้ใครจะรับรีบพิมพ์รับมาได้เลยลูกค้ารีบพิมพ์รับมาได้เลย ส่งฟรี ส่งฟรี
มาดิ
โอ้โห โอ้ย
อันนี้อันนี้
เอ่อพี่คนแรกเลยพิมพ์มาชื่ออะไรนะอัญญา
น่าจะเจอเชอรี่ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ
ชีไหม
แคปป้า
รับรีวิวอ่ะพี่ทิพย์พี่ทิพย์ไม่ทันนะคะ
ยิน
นี่แคปป้า
อ่าพี่พี่ อะอะ
นี่มาดิ
อะไรวะ
มาดิ
ลูกค้าประจำมาเนี่ย
ไอ้บลูเบอรี่
บลูเบอร์รี่
ไม่รับเชอรี่มาทันที
เออพี่พร้อมโอนไหมคะกระสอบรีวิวต้องขอพร้อมโอนนะคะพี่กระสอบรีวิวต้องขอพร้อมโอนนะ
มาก
ลูกค้าพร้อมโอนไหมคะ กระสอบรีวิวต้องขอพร้อมพร้อมโอนนะคะลูกค้านะ กระสอบรีวิวขอพร้อมโอนนะคะ กระสอบ ห้าพันเก้าร้อย ค่ะพี่ ห้าพันเก้าร้อย ให้คิวสองก็ได้อ่ะพี่พี่ทิพย์ค่ะพี่ทิพย์แคปพี่ทิพย์พี่คลิปพี่ทิพย์พิมพ์พิมพ์ เอส จี สามหกสองได้เลยค่ะพี่ พี่ทิพย์อ่ะพี่รอ
มือสั่นเลย
เจ เจ็ดหนึ่งแปด โอเคได้เลยค่ะพี่ทิพย์ค่ะพี่ทิพย์พี่ทิพย์พิมพ์ เอส จี สามหกสองได้เลยค่ะพี่ พิมพ์ติดกันได้เลยค่ะ เอส จี สามหกสอง พิมพ์ได้เลยค่ะพี่ พี่ทิพย์อยู่ไหมโอเค พี่ทิพย์พิมพ์เรียบร้อย อ่า ส่งข้อความไปในแชทเรียบร้อยแล้วนะคะกระสอบรีวิวส่งฟรีค่ะพี่ทิพย์ค่ะขอบคุณมากค่ะ จึงมากกระสอบนี้ขอโทษค่ะพี่ไม่เป็นไรพี่จ๋าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอกระสอบใหม่ได้พี่ นะคะ เอายกอีกสักรอบ คือแค่แบบ
แล้วมันมาสีเดียวกันหมดเลยสามตัว
โอ้
โอ้โทนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เอา โอ้โห เอส จี จะออกงานโดดแบบนี้แหละ
ติ๊กกี้
ดิกกี้ออกเยอะอยู่นะ
ตัวนี้สวย
ดิกกี้ออกเยอะนะ กระสอบใหม่ลูกค้า รีบแจ้งพี่พี่ฟิล์ม นี่เออดิกกี้ได้หลายตัว ดิกกี้ได้หลายตัว ยังไม่หมดนะเนี่ยยังไม่หมดนะเนี่ย
แชมเปี้ยน
แล้วแบรนด์ก็ได้เยอะด้วยนะ แบรนด์ออกเยอะด้วยเรื่องของเรื่องโอ้โห
พยาน
นี่แค่สามตัวนะเนี่ย เลิศมากสอบนี้โอ้โหไม่ได้ ขอบคุณมากเลย ฟอนต์ปักสกรีนแบรนด์เพียบพี่จริงๆอันนี้โอ้โห
เนี่ยลิง
ดิกกี้ออกหลายตัวมากเลยนะ
มังกี้
ลิงอ่ะลิงคองคอง
อ๋อเอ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 อ
อันเนี้ย
วันนั้นลูกค้าส่งมาอยู่ อะไรแล้วนะ จำไม่ได้ จำไม่ได้จำไม่ได้ลูกค้าขาตอตอ ระบบดูดจะสีฟ้านะคะ
ไนกี้นี้สวยมาก
พิมพ์ อ่าพิมพ์ เอส จี สามหกสองเว้นวรรคจำนวนได้เลยค่ะ กระสอบใหม่ลูกค้าแจ้งได้เลยเนี่ยตัวใหญ่นะตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้
โอเค เนี่ยลูกค้าป้ายนี้นะ เอส จี สามหกสอง
เอส จี สามหกสอง ค่ะพี่ เอส จี สามหกสอง ลูกค้าแจ้งได้เลย เอส จี สามหกสอง เว้นวรรคจำนวน สีฟ้าทักมาค่ะพี่ ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณพี่ทิพย์ด้วย แจ้งโอนในระบบได้เลยนะคะพี่ทิพย์ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอบนี้เราปิดไลฟ์ไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์ต่อไปไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืมพี่ดำเอ่อพี่ดำแยกถ่ายรูปนะ อันอันนี้อันนี้แขวนนะ